รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ชื่อหนึ่งนะคะ พัฒสาทองทิมค่ะ ก็ตอนนี้เป็นผู้หญิงทำนา เป็นชาวนาเต็มตัวจากเดิมเป็นแค่ลูกสาวชาวนาค่ะ พ่อแม่เราก็เหมือนชาวนาทั่วๆไปในประเทศไทยนะคะ ที่ก็ทำนาแบบใช้สารเคมีใช้ปุ๋ย แต่ว่าในระหว่างที่เราเกิดขึ้นเติบโตจากมาแล้วก็กลับมามองอีกทีมันมีช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงของความเป็นชาวนาอยู่ เราก็อยากจะเป็นคนที่กลับมาเปลี่ยนแปลงมันในอนาคตนะคะ ก็เลยลงมือทำเล็กๆ เป็นแปลงน้อยๆ ในบ้านของตัวเองเป็นนาอินทรีย์ แล้วเราก็ปลูกพืชผลบนคะนานิดๆหน่อยๆ แล้วเราก็แปรรูปนำผลิตภัณฑ์มาขายกับผู้บริโภคโดยตรงที่ตลาดเครือข่ายนี่ค่ะ ในทุกเสาร์อาทิตย์ ขอบคุณมากค่ะ จริงๆ เห็นข่าวรับสมัครจาก Facebook เนี่ยค่ะ เขาแชร์มาแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจจังเลย โอเค ก็ลองสมัครไปดูได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราทำเกษตรอยู่แล้วเนาะ ก็เป็นชาวนาชาวสวน แต่ว่าไม่ได้ปลูกผักมากมายพอที่จะขายเป็นหลักอะค่ะ ปลูกแค่พอกินนิดๆหน่อยๆหัวไร่ปลายนา ก็รู้สึกว่ามันก็น่าสนใจดีถ้าเราได้ไปแล้วได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้นกลับมาใช้บางส่วนกับพื้นที่บ้านเรา
บ้านหนองจิกสี อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร ที่คุณหนึ่ง แขกรับเชิญของเราเดินทางไปในครั้งนี้ แม้ที่นี่จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่แต่ก่อนชาวบ้านมีอาชีพหลักจากการทำไร่ทำนา แต่ปัจจุบันหมู่บ้านแห่งนี้ผลิตผักที่มีคุณภาพส่งออกสู่ตลาดรายใหญ่ของประเทศ จนเกิดเป็นวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผลิตพืชผักปลอดภัย ที่รวบรวมผลผลิตได้ถึงวันละไม่ต่ำกว่า 10 ตัน
คือรู้ว่าที่ชุมชนเนี่ยเด่นในเรื่องของการปลูกผักนู่นนี่ส่งขายเป็นแหล่งใหญ่อยากรู้ก่อนหน้านี้ทำอย่างอื่นมาก่อนหรือเปล่านะคะ
แต่ก่อนนี้ชาวบ้านก็มีอาชีพทำนาแล้วก็ทำไร่พืชเชิงเดี่ยวของเราเนี่ยมันจะมีรายได้คือเป็นระยะเวลาเป็นปีคราวนี้เราก็ประสบปัญหาบางทีฝนแรงบ้างอะไรบ้างนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยชาวบ้านเรามีปัญหาแน่นอนเพราะว่ารายได้หลักจากอาชีพหลักของเขาเนี่ยไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหันมาปลูกผักแล้วเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้ทุกวันได้นะครับ
ใช่ ค่ะ
ก่อนที่เราจะรวบรวมผลผลิตของเราไปขายเองเนี่ยนะครับมันก็มีปัญหาแรกเลยที่พ่อค้าคนกลางมาซื้อเราเนี่ยหนึ่งคือเรื่องราคาปัญหาที่สองคือมาไม่ต่อเนื่องบางวันก็มาบางวันก็ไม่มาเพราะนั้นผลผลิตเราออกทุกวันมันก็จะเกิดการเสียหาย เราก็เลยมองไปที่ตัวบุคคลในชุมชนของเรา ซึ่งมีศักยภาพสามารถที่จะขนผลผลิตของเราออกไปได้แล้วก็มีองค์ความรู้เรื่องตลาดนิดหน่อยตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เริ่มต้นให้คนในชุมชนสามารถที่จะรวบรวมผลผลิตของเราไปขายกลุ่มก็จะต้องมีกฎกติกาเนาะว่าเราจะปลูกอะไรกันบ้างมาวางแผนแล้วก็ถ้าปลูกแล้วมีผลผลิตเนี่ยเราจะหาตลาดแบบไหนอะไรต่างๆถ้าไม่มีกฎระเบียบเนี่ยไม่สามารถที่จะบริหารจัดการได้
เมื่อก่อนเราแค่ปลูกเล็กๆน้อยๆเพื่อกินใช่ไหมแต่ทีนี้เรามาปลูกขายเขาแล้วมันได้ตังค์ดีนี่ พริกรวมแล้วก็ประมาณ 6-7 พันต้นอาทิตย์นึงเก็บทีอย่างเนี้ยเราได้ถึง 10,000 20,000 ก็มันสบายดีมันไม่ต้องใช้สมองอะไรมากมายเราต้องรู้ว่าจะใช้ยาตัวไหนที่ว่าจะเอาไปบริโภคแล้วเป็นอันตรายเราจะไม่เอาเลย
คิดดูสิเราต้องเก็บทีละเม็ด
หมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านเล็กๆเราก็ไม่เคยได้คาดฝันว่า เราจะมีศูนย์เรียนรู้แต่เราทำกิจกรรมแบบนี้มาปุ๊บเนี่ยหน่วยงานต่างๆเริ่มเล็งเห็นว่าเอ๊ะหมู่บ้านเนี่ยชุมชนเขาเข้มแข็งนะกลุ่มเขาเข้มแข็งนะสามารถที่จะรวบรวมองค์ความรู้อะไรต่างๆเนี่ยไว้อยู่ในหมู่บ้านเพื่อให้ทุกคนในหมู่บ้านและก็คนภายนอกเนี่ยได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้นะครับ
ศูนย์เรียนรู้บ้านหนองจิกสีแม้จะตั้งอยู่ในชุมชนเล็กๆที่กำลังค่อยๆเติบโต แต่ก็เป็นสถานที่ที่คนภายนอกแวะเวียนเข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและการรวมกลุ่มปลูกผักถึงปีละไม่น้อยกว่า 3,000 ถึง 4,000 คน
ครับเดี๋ยวก็จะพาคุณหนึ่งไปดูที่เพาะต้นกล้าของหมู่บ้านเรา ยาว
เมื่อเกิดการรวมกลุ่มปลูกผักในชุมชน หน้าที่ของสมาชิกที่จะทำให้กลุ่มแข็งแรง คือจะต้องเชี่ยวชาญตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้น
เมล็ดพันธุ์
คือการเพาะต้นกล้า ซึ่งมีฐานเรียนรู้และจำหน่ายต้นกล้าผักอยู่กลางหมู่บ้าน
โอ้ กำลังทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
เพาะมะเขือค่ะ
จะต้องใช้เป็นถาดเพาะอย่างนี้ด้วยเหรอคะปลูกลงดินเลยไม่ได้เหรอคะพี่
ถ้าเราปลูกกินเองอะได้ค่ะ แต่อันนี้เราคือเราเพาะจำหน่ายเราก็ต้องเพาะอย่างเงี้ยมันง่ายกว่า
ง่ายเคลื่อนย้ายง่ายพอเขาเอาไปก็ยกแผงไปเลย
อ๋อ แบบถ้าแบบหนึ่งปลูกลงในดินหนึ่งจะย้ายจากตรงเนี้ยไปไว้ตรงนู้นหนึ่งต้องถอนขึ้นมาแล้วดินมันจะหลุดออกจากรากมันจะทำให้เหี่ยวและตายง่ายมันก็เลยทำให้ในยุคนี้ที่เราต้องปลูกผักเนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้เลยเป็นตัวจำเป็นเลยใช่ไหมคะ
หลุดค่ะ เหี่ยว ใช่ค่ะ แล้วก็ดินให้ลองหยอดดูเนาะ
จะดีเหรอคะ
ลองไหมลองไหมเอานะเอาก็
ลอง
ตายแล้วจะทำได้ไหม อันนี้หนึ่งถาดนี่กี่หลุมนะคะ
มี 104หลุม
100 หลุม 104 หลุมเพราะฉะนั้นหนึ่งหยอดก่อนแล้วค่อยกด
ใช่ค่ะ
ไว้ แต่มันเป็นแบบร้านปีกอะเนาะ
เอาไว้ไปเพาะ มันก็จะลงพอดี ก็ก่อนที่จะเพาะกล้าเราไปซื้อกล้าข้างนอกมา ไปซื้อมาบางทีไปจังของปลอมมั่งอะไรบ้างเงี้ย มาปลูกแล้วมัน ลูกไม่สวยไม่อะไรเงี้ยพอนี้อย่างเราทำเองปลูกเอง แล้วเรามาเพาะขายเองพอดีเวลาลูกค้ามาปุ๊บเราก็อธิบายลูกค้าว่าพันธุ์นี้เราเคยทำนะ มันเป็นยังไงอะไรยังไงเงี้ย เราทำได้สมาชิกในกลุ่มเขาก็ แถวเนี้ยเขาก็จะมาเอาต้นกล้าที่นี่แหละไปปลูก แล้วก็ต่างอำเภอต่างหมู่บ้านที่เขามารับสนใจลูกกาต้นเนี้ย
ถ้าเทียบกับตัวเองขั้นตอนนี้จะไม่ค่อยได้ทำแต่เคยหยอดเม็ดข้าวเพื่อทำเป็นกล้าจริงๆพอมาทำแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวอาจจะลองกลับไปทำดูเพราะว่าอย่างพี่ประกายบอกว่า มันจะมีข้อดีกว่าในเรื่องของการขนย้ายการดูแลอนุบาลที่จะทำให้มีโอกาสรอดได้มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็ เมื่อพี่เขาบอกว่าดีแล้วพี่ก็ทำมาแล้วไอ้ที่เราไม่ทำน่ะคือ ไม่ใช่ไม่เชื่อแต่เราจะอาจจะยังไม่สะดวก <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะลองกลับไปลองทำดูอะไรเงี้ยค่ะเผื่อจะได้ต้นกล้าที่แข็งแรงแล้วก็เผื่ออาจจะมีรายได้จากการขายต้นกล้าขึ้นอีกทางหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ ตรงแปลงมะระสนใจความยาวใหญ่ของมัน <laughs> โอ้ดูสิ
ไปได้
โอ้ยมันดูน่ารักมาก
การจัดการแปลงผลผลิตของสมาชิกวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตพืชผักปลอดภัยบ้านหนองจิกสี สมาชิกบริหารจัดการแปลงปลูกกันเองตามความถนัดของแต่ละคน
ตอนนี้กลุ่มของเราก็มีสมาชิกอยู่ประมาณ 40 กว่าราย ผักที่เราทำก็คือเป็นผักเป็นผลอย่างพวกพริกมะเขือมะเขือเปราะมะเขือยาวถั่วฝักยาว คือตามอัธยาศัยในการปลูกเราคุยกันเนี่ยก็คือเริ่มปลูกตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปมีแรงปลูกเท่าไหร่ปลูกไปยังไงก็ได้ราคา แล้วก็
โอ้
ขายได้
ดูสิ ตรงแปลงมะระสนใจความยาวใหญ่ของมัน <laughs> เพราะแบบโอ๊ยมันดูน่ารักมากเห็นมะระใกล้ๆเรารู้สึกว่ามะระเป็นผักที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยมันมีพื้นผิวที่สวยงามมันมีรูปร่างที่โดดเด่น แสงสวยแล้ว
กำเต็มไงเต็มมือต้องเต็มมือ
ลูกใช้ได้ค่ะดูที่ขนาด
ดูที่ขนาด
จะต้องแบบเกือบเต็มกำมือแต่ว่าพี่อ่ะ
เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างนี้ใช้ได้เนี่ย
พี่ทำจนชินแล้วก็จะมองด้วยตาปุ๊บก็จะรู้เลยว่าอันเนี้ย
ถือว่าใช้ได้นะ
ขนาดมันใช้ได้
ลูกแบบเนี้ย
น่าจะโลกว่า
โอ
ไม่ถึงป้ระมาณ7 ขีด 6 ขีด
ลูกนี้มันยาวกว่าลูกนี้เนาะ
ลูกยาวมันมี
พี่บุญชมบอกว่าลูกนี้ประมาณโลกว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือเป็นเทคนิคการเลือกมะระที่ได้มาตรฐานพร้อมที่จะเก็บอะไรเงี้ยค่ะก็จะดูที่ขนาดของเขาพี่เขาจะวัดใช้ข้อมือของตัวเองอะค่ะแบบวัดดูว่าเส้นรอบวงของมะระค่ะว่าอย่างนี้ใช้ได้แล้วถึงขนาดที่บางอันเนี่ยเรามองว่าใช้ได้แล้วแต่สำหรับพี่เขาอีก2
เพราะลูกข้างมันจะยาว
วันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ้านหักเลยเนี่ย
ลูกยังไม่ได้แล้วเนี่ย
ขนาดนี้ยังไม่เอาอ่ะ
เราเก็บหมดแล้วอะไรเงี้ย อันนี้ เกินมือ
ถ้าอย่างนั้นมันเล็กจัดเนาะพี่ช่วย มันยังเล็กอยู่
ยังขาดอีกเยอะ
โอ้ ต่างกันเป็นแบบเป็นนิ้วเลยนะเนาะ
แน่เลยฮะ อันนี้ก็อายุของต้นมันประมาณ 7-8 เดือนมันก็จะดูไม่สวยละ
ค่ะ
ขณะที่ตัวนี้เขากำลังรอที่จะรื้อแปลงเขาก็ปลูกมะระตรงนู้นสำรองไว้พอบดรุ่นนี้เขาก็จะได้รายได้จากตรงนู้นเสริมมาต่อก็คือมีรายได้ตลอด
แปลงของพี่จำเนียนเนี่ยคือมันอายุเยอะแล้วช่วงท้ายของเขาแล้วประมาณเดือนที่7แล้ว
ใช่ ใช่
ก็คือใกล้เวลาที่จะต้องโละ
รู้ตัดทิ้งแล้วก็ทำใหม่
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะไม่สวยเท่ามะเขือสาวซึ่งจะทำให้ราคาต่างกันด้วยถูกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ อย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้
นี่ก็ใช้ไม่ได้
ยังโตไม่เต็มที่แต่ใช้ไม่ได้เราก็
ด้วย แต่มันงอ
ใช่แล้วตัดทิ้งไม่ให้แย่งอาหาร
แย่งอาหารสำหรับลูกที่เขา
จะให้ลูกอื่นตัวลูกสมบูรณ์ใช่
สมบูรณ์
เพราะฉะนั้นก็ตายซะ ทิ้งไป ใช้ไม่ได้หมดเลยนะคะตัดทิ้งทั้งหมด ขิงข่าตะไคร้ โอ้สนุกมากค่ะรู้สึกตื่นตาตื่นใจที่ได้อยู่ท่ามกลางมะเขือยาวเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ เลยไปก่อน ได้เรียนรู้ในจุดที่น่าสนใจในเรื่องของมาตรฐานแน่นอนเขาจะดูในเรื่องของขนาด ความยาวของมันอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าแบบที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยนอกจากรูปร่างมันจะผิดเพี้ยนไปก็คือจะงอโค้งหรือมีสีผิวที่ไม่สวยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะคัดออกแบบนี้ค่ะมะเขือที่ถูกคัดทิ้งถือว่าเป็นจำนวนมากที่มันวางอยู่ที่แปลงหนึ่งมองว่ามันน่าจะยังมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอะไรเงี้ยค่ะเพราะอย่างน้อยมันกินได้ถ้าเราเอามาเพิ่มมูลค่าแล้วมันอาจจะอร่อยมากกว่าอะไรเงี้ยมันก็น่าจะดีเลยค่ะ
ไม่เห็นเนี่ยเสื้อสวยกางเกงสวย
ผักที่เก็บได้ จะถูกนำมาทำความสะอาดเบื้องต้น ทำการคัดแยกขนาดก่อนนำไปส่งที่จุดรับซื้อของหมู่บ้าน ลงผัก ถือเป็นจุดศูนย์กลางที่สมาชิกนำพืชผักผลผลิตต่างๆมาส่ง ไม่ใช่แค่รับซื้อผลผลิตจากคนในชุมชนเท่านั้น ยังรวบรวมผลผลิตและช่วยเหลือด้านการจำหน่ายไปยังตลาดให้แก่สมาชิกในชุมชนใกล้เคียงด้วย
นี่ก็มองถึงว่าการทำผักเนี่ยต้องซื่อสัตย์ต่อกัน อย่างคนเอาไปขายก็อุ่นใจ มันก็เคยมีปัญหาถั่วฝักยาว ช่วงนั้นมันขึ้นถึงโลละตก 30 บาท ทีนี้สมาชิกบางคนก็หัวเสก็เหมือนมัดนึงเขา5 โลไหมเขาชั่งแค่4 โลครึ่งที่คนรับซื้อที่หมู่บ้านเราเนี่ย คนที่โยนผักทุกวันเนี่ยเขาจะรู้ว่าน้ำหนักมันขาดไป เขาก็จะเอามาสอบ คือมันผิดปกติ ถ้าสอบปุ๊บเขาก็จะโดนตำหนิแล้วก็เผลอๆก็ไม่ซื้อสินค้าเจ้านั้น
นี่นะคะ วันนี้ตั้งใจว่าจะเก็บมะเขือยาวเอาไปทำน้ำพริกมะเขือยาวอะค่ะ
จะอร่อยไหม
จะอร่อยไหมเนี่ย <laughs> ก็ไม่รู้
ลุยเลยค่ะ รสชาติเป็นไง
หลังจากที่คุณหนึ่งแขกรับเชิญของเราได้เห็นขั้นตอนต่างๆในแปลงผักกันไปแล้ว ทำให้เธอมีไอเดียที่จะมาแบ่งปันเพื่อช่วยเพิ่มมูลค่าให้แก่ผักที่ตกเกรด
สามารถที่จะเอามาทำอะไรเพิ่มมูลค่ามัน
ที่ถูกทิ้งไปอย่างน่าเสียดาย
นี่ นะคะอ๋อมีหนอนมาชอนชัยนะคะ วันนี้ตั้งใจว่าจะเก็บมะเขือยาวเอาไปทำน้ำพริกมะเขือยาวอะค่ะไอเดียความคิดตรงนี้ก็เกิดจากพี่ๆในแปลงเนี้ยคือจะคัดเลือกเฉพาะที่มันสวยๆออกไปก็เลยเกิดคำถามว่าไอ้ลูกที่มันไม่สวยเราเอามาสร้างคุณค่าอีกได้ไหมล่ะค่ะก็เลยอยากจะเอาตรงนั้นมา มันไม่ธรรมดา <laughs> หนึ่งก็จะเป็นคนหนึ่งที่ถ้าเห็นอะไรเหลือๆแล้วเนี่ยหนึ่งจะไม่ค่อยทิ้งหนึ่งจะต้องลองทำลองสร้างมูลค่าก็เลยอยากจะชวนที่จะเอามันแปรรูปเพิ่มมูลค่าเป็นน้ำพริกชื่อเมนูของมันอ่ะก็คือน้ำพริกมะเขือยาว
จะอร่อยไหมจะอร่อยไหม
จะอร่อยไหมเนี่ย <laughs> ก็ไม่รู้บอกตรงน้ำพริกมะเขือยาวก็ไม่เคยทำกินอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ๆมาช่วยหนึ่งทำกันเนาะ
ก็ปกติมะเขือยาวที่เขามาทำนั่นเราจะตัดทิ้งเพราะราคาถูกไม่เคยทำเคยเอามาแต่ต้มจิ้มน้ำพริก พอรู้ว่าเขาจะมาทำก็อยากรู้อยากเห็นก็ตามมา อยากเผื่อจะได้สูตรของเขาไปทำมั่ง
ทีนี้เดี๋ยวเราเอาที่ปิ้งแล้วมาเตรียมที่จะตำกันเราย่างมาแล้วมันก็จะดำเนาะเราก็จะตัดส่วนที่มันไม่สวยงามทิ้งไปกันเถอะ จริงๆไม่ต้องหั่นก็ได้แต่หั่นมันก็เหมือนกับว่าตำละเอียดง่ายขึ้นวัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วพร้อมที่จะลงครกเลยอ้าวกะเอาบ้านๆ นั่น ต่อไปเราจะใส่พระเอกของเราลงไป ก็คือมะเขือยาวจึง
ให้ลินทำไอ้นั้นยำมะเขือ
มันมีแบบเป๊ะๆล่ะสัดส่วนแต่นี่เราแบบบ้านๆเนาะก็กะเอาอะไรอย่างนี้เราจะทำแบบขายจริงจังเราคงจะต้องหาสูตรที่มันพอดีว่าแค่ไหนถึงจะอร่อยเผ็ดกำลังดีกลมกล่อมอะไรเงี้ยค่ะ
พอนะสองตัว พอ
พี่ๆชุมชนบ้านหนองจิกสีก็มาช่วยกันปิ้งมะเขือยาวหั่นปรุงรสนะคะแล้วก็ แลกเปลี่ยนความเหมาะสมของรสน้ำพริกด้วยกันนะคะว่ายังไงมันถึงจะเป็นรสกลางที่ถือว่าอร่อยร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะ เราจะมาชิมร่วมกันจะได้เสร็จ มาแจกอาวุธ ลุยเลยค่ะ รสชาติเป็นไง ตักก่อนได้เปรียบ นี่หือตั้งยังไม่เข้าปากเลยนะ น้ำพริกมะเขือยาวพอมาทำออกมารสชาติโดยส่วนตัวคิดว่ามันมีเนื้อของมะเขือเยอะอะค่ะเสียงจากพี่ๆเขา ก็บอกว่าอร่อยนะแต่อาจจะอร่อยเพราะว่ามันเป็น เนาะมะเขือของเขาหรือเปล่าอะไรนะคะ
เรามาชิมแล้วเราว่าได้อร่อยดีน่าจะขายได้นะ ก็มันก็ไม่ยุ่งยากอะไรก็ง่ายๆอ่ะ รสชาติอันนี้ก็อยู่กับเราปรุงเองจะเอารสอะไรก็ได้อ่ะเพราะเราชอบไงเราก็ปรุงไปงั้นถ้าเราขายแล้วก็ทำไปก่อนลูกค้าติชอบไงแล้วก็ปรุงไปตามที่เขาชอบ
จริงๆบ้านเราเนี่ยก็ไปจัดบูธบ่อยเราก็จะมีกิจกรรมพวกผักสดอะไรต่างๆเนี่ยไปถ้าเกิดเรามีการแปรรูป พืชผักของเราเนี่ยเป็นน้ำพริกแล้วก็ให้มันหลากหลายรสนะครับมีหลายชนิดผมว่าตรงนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้ครับ
สิ่งสำคัญที่ทำให้การรวมกลุ่มผู้ปลูกผักในชุมชนบ้านหนองจิกสีเกิดความแข็งแรง ล้วนมาจากความแน่วแน่ของสมาชิกที่มีหัวใจเดียวกันในการผลิตผักเพื่อส่งออกสู่ตลาดโดยเน้นคุณภาพเป็นหลัก
ที่ผมดูแล้วก็คิดไปข้างหน้าเราเป็นจุดศูนย์เรียนรู้อยู่แล้วเนาะคนมาดูงานเราขายในชุมชนของเราเอาคนที่มาดูงานและอีกอย่างหนึ่งตอนนี้หมู่บ้านเรากำลังจะพัฒนาเป็นแอ่งท่องเที่ยว แอ่งท่องเที่ยวนี่คือเป็นโอท็อปนวิถีถ้าเกิดเราทำสำเร็จ มีจุดถ่ายรูปมีทิวทัศน์สวยๆเนี่ย อาจจะมีคนนักท่องเที่ยวเนาะที่เขาชอบเที่ยวชนบทนั่นแหละ ก็จะเข้ามาเราก็จะขายพวกนี้ได้
การที่ทุกคนในชุมชนบ้านหนองจิกสีไม่หยุดที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในวิถีการทำเกษตรของตนเอง ทำให้วิถีชีวิตการทำเกษตรของคนในหมู่บ้านยังคงพัฒนาต่อไปไม่หยุดนิ่ง ซึ่งนั่นหมายความว่า คุณภาพชีวิตของทุกคนในชุมชนได้รับการยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และกลายเป็นชุมชนเข้มแข็งจากพลังของชาวบ้าน
การได้เห็นช่วงระยะเวลาของการเปลี่ยนแปลงของผักอะค่ะซึ่งเราเป็นผู้บริโภคเนาะมันก็จะเห็นแต่ในแง่ที่มันวางขายอยู่ที่ตลาดปลายทางแล้วได้มาเรียนรู้ได้มาแลกเปลี่ยนกับพี่ๆในชุมชนเขาก็กะว่าจะเอาวิธีการบางอย่างไปลองปลูกในพื้นที่ที่ขนาดไม่ใหญ่เท่านี้ดูบ้าง ด้วยฐานของเราที่เราทำในแบบพึ่งพาตนเองของที่บ้านเราเนาะพอมาเห็นชุมชนแล้วหนึ่งก็มองว่าโอเคถึงเขาจะทำด้วยระบบใหญ่แต่หนึ่งมองว่าบางส่วนก็น่าจะยังลดรายจ่ายได้อีกแล้วก็ในเรื่องการเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์อาจจะต้องสร้างการจัดการสร้างกลุ่มคนหรือผู้ดูแลมาเพิ่มเติมเพื่อที่จะทำหน้าที่ในเรื่องของการบริหารจัดการแปรรูปพืชผักที่มันตกเกรด นี่จะเจาะแล้วนะเจาะลงไป <laughs> หย่อนลงไปตรงกลางเอาดินกลบกดนิดหน่อยโตไวๆนะพุ่ง